สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกันยายนนะฮะและดาวที่สมผุดบนท้องฟ้าเนี่ย ผมสมผุดณวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผม ดาวจะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้มาดูว่าลัคนาราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ย คือดาวพุธ <coughs> นะฮะคือดาวพุธ พุธเนี่ยณวันนี้เป็นเกษตรที่ราศีกันนะครับก็เท่ากับว่า ตนุลักษณ์เป็นเกษตรเกษตรคือความมั่นคง นะฮะ ชีวิตเนี่ยช่วงเดือนนี้ ถือว่ามีความมั่นคงมากนะฮะนะครับ มั่นคงในที่นี้เป็นอย่างไร มั่นคงก็คือเราเคยทำอะไรอะไรได้อย่างไร เดือนนี้ยังยืนยันนะฮะว่าได้อย่างนั้น นะคือความมั่นคงไง นะครับมาตรฐานคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน เดือนนี้มาตรฐานก็อยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่สูงกว่านั้นนะเพราะว่ามั่นคงคือเท่านั้นแหละ แต่มันไม่ต่ำกว่านั้น เคยทำอะไรได้ก็ทำได้อย่างนั้นไม่ได้ต่ำกว่านั้นแต่ไม่สูงกว่านั้น อยู่เท่านั้นนะฮะอยู่เท่าเดิมดีดีเหมือนเดิมมั่นคงไง แต่เวลาไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะมันมั่นคงเหมือนกันนะครับนะครับ และทีเนี้ย ดาวพุธเนี่ยยังมาจากอะไรฮะ ยังมาจากกรรมะ การงานการกระทำ มาทับลักงานทับลักช่วงนี้มีงานเข้ามาครับ นะฮะช่วงนี้ยังไงก็มีงานเข้ามานะหรือ ช่วงนี้ มีการกระทำอะไรบางอย่างที่คุณต้องทำอ่ะเออนอกจากงานที่คุณทำเพื่ออ่าทำงานทำงานประจำทำรายได้แล้วเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกว่าการกระทำอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษ สักอย่างหนึ่งก็ได้ในเดือนนี้เพราะว่ากรรมะคือการกระทำด้วยต้องกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งมั่นคงทำแน่ๆพอมั่นคงปุ๊บเนี่ยเกษตรเนี่ย ต้องทำแน่ๆ อาจมีอะไรให้ทำเพิ่มแน่ๆ นะฮะ เพราะว่าต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะงานที่ทำประจำอยู่นั่นก็คือมั่นคงอยู่ละงานช่วงเดือนนี้ ไม่ค่อยเสียหายนักหรอก ยกเว้น พุธเป็นกาลีทายอีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าพุธเป็นสีก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สำเร็จราบรื่นอ่าแต่เป็นกาลีก็ติดติดขัดขัด ช่วงนี้ถึงจะมั่นคงติดติดขัดขัดเรียกว่าแบบมั่นคงคือยังไงติดขัดแน่ๆ <laughs> ติดขัดแน่ๆนะฮะแต่มาตรฐานก็คือมาตรฐานก็คือคุณจะทำได้ตามมาตรฐานที่คุณเคยทำมาแหละ ทีนี้ ทั้งตนุรักษ์และกัมมะเนี่ย เล็งพระรหัสปัตตนิฮะอ่ามาเล็งใครเล็งปัตตนิ ปัตตนิเป็นเกษตรก่อนปัตตนิคือคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ค้าฝั่งตรงข้ามคุณทั้งหมดเนี่ย หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานอันนี้ปัตตานีทั้งนั้นเลยคือฝั่งตรงข้ามอ่ะ เราเขาอ่ะประมาณเนี้ยนะฮะคุณมะเร็งปัตตานี มุมนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมเขาเรียกว่า อ่าเป็นมุมสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเล็งเหมือนกับคิดง่ายๆฮะ เปิดประตูบ้านมีคนมายืนเท้าเสาเอวหน้าบ้านเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดสักคำเลยมีเรื่องแน่ <laughs> ประมาณนี้มีเรื่องแน่นะฮะมะเร็งแต่เป็นสุภเคราะห์ไงถ้าเป็นบาปเคราะห์มะเร็งเนี่ยอันนี้ทายร้ายเลยล่ะนะฮะทายร้ายกันก่อนเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นสุภเคราะห์เขาเรียกว่า เป็นดาวที่พฤหัสกับศุกร์เนี่ยพฤหัสกับพุธเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า ดาวดี สององค์นี้อยู่ด้วยกันก็ดีถึงมะเร็งกันก็เหมือนกับไม่ใช่มิตรหรอกฮะไม่ใช่คู่มิตรแต่ก็ไม่ใช่ศัตรูนะฮะ เป็นอันที่ว่าดีต่อกัน ทำร้ายก็อาจจะมีปากมีเสียงกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามีปากมีเสียงกับ เพื่อนร่วมงานมีปากมีเสียงกับ หัวหน้างาน มีปากมีเสียงกับคู่ครอง เล็กๆน้อยๆใช้คำว่าเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าพุธพฤหัส ไม่ทายใหญ่โตอะไรฮะเล็กๆน้อยๆหอมปากหอมคอนะฮะไม่ไม่หนักหนาสาหัสนัก ทีนี้พฤหัสยังมาจากราศีธนูครับพันธุครับพันธุ มาปัตตนิ พันธุคือบ้านที่ดินรถยนต์ พ่อแม่ พี่น้องญาติผู้ใหญ่นี่พันธุความหมายพันธุมาอยู่ปัตตนิ ช่วงนี้ อาจมีถูกทวงค่าบ้านค่ารถได้ นะทายอย่างนั้นนะ มีโอกาสว่าอ่าเกินดิวแล้วครับ ทายอย่างนั้นไม่ผิดกติกาเลยนะฮะไม่ผิดกติกาเลยนะฮะพันธุมาปัตตานีปัตตานีก็ถ้าสมมุติว่าเราผ่อนบ้านปัตตานีก็ธนาคารนั่นแหละง่ายๆเลยไฟแนนซ์ธนาคารเนี่ยปัตตานีแหละพันธุมาปัตตานีเล็งกับเจ้าชะตาเล็งก็อย่างที่บอกอ่ะมุมนี้เขาเรียกว่าอ่าเป็นมุมเขาเรียกว่ามุมทำร้ายกันนะฮะแต่บังเอิญว่าดาวไม่ทำร้ายกันก็เลย อาจจะก็อ่านะอย่างที่บอกฮะ เกินดิวแล้วนะอะไรประมาณอย่างนี้ทายได้อย่างนั้นนะฮะ นะฮะยกเว้น ถ้าพฤหัสเสียพันธุเสียด้วย นะฮะถ้าพันธุอ่าพฤหัสเป็นกาลีพันธุก็เป็นกาลีด้วยนะฮะอันนี้อาจจะ มีค้างหลายเดือนแล้วนะ อาจจะมีค้างหลายเดือนก็ได้นะเพราะว่าปัตตานิเล็งแล้วทีนี้นะถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องเตือนอะไรเธอบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยจากธนาคารทายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะฮะทายได้อย่างนั้นแต่ถ้าเป็นสีล่ะ เป็นสีอันนี้ดี สีเล็งลัคนาพฤหัสด้วย อ่าอันนี้ไม่เท ไม่โดนทวงแล้วอ่ามุมมันเปลี่ยนนะทักษะเปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนทักษะเปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนแน่นอนนะฮะภพเรือนไม่เปลี่ยนนะฮะแต่ว่า พอสีก็ทายดีพอกาลีก็ทายร้ายนะฮะพอเป็นสีทีนี้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาช่วยดูแลอะไรบางอย่างคุณอาจจะมาช่วยเจ้าชะตา อาจจะมาช่วยในเรื่องของงานเพราะอะไรเพราะพุธก็เป็นงานด้วย ทายได้อย่างนั้นนะฮะประมาณอย่างนี้นะครับผมนะฮะและทีนี้ ย้อนจักหน่อยย้อนจักหน่อยเขามาทางนี้เรามาทางนี้ย้อนจักหน่อย อาทิตย์ที่ราศีสิงห์เป็นอะไรครับ อาทิตย์เป็นวินาศ วิวินาศเนี่ยถ้าทายร้ายทายว่าเสียหายนะฮะถ้าทักษาตกร้ายเนี่ย มีความเสียหายเป็นเกษตรด้วย มีอะไรเสียหายแน่นอนเลย มีความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนเลยมั่นคงด้วยไปเป็นเกษตรในเดือนนี้นี่ดาวเดือนทายเดือนเดียวนะไม่ตลอดไป เดือนนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นแน่แต่ทายดีล่ะ อะไรที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลอาจให้คุณให้แน่ๆเกษตร อะไรที่อยู่เบื้องหลังที่เคยทำเบื้องหลัง ให้แน่ๆได้แน่ๆนะฮะได้แน่ๆ ทีนี้ย้อนมาดูดาวศุกร์หน่อยศุกร์มาจากอะไร ศุกร์มาจากสุภะสุภะคืออะไรฮะครองชีวิต นะครองชีวิต การใช้ชีวิตความสำเร็จ ต่างถิ่นแดนไกลผู้หลักผู้ใหญ่ มาเป็นราชาโชคในภพลาภะไอ้นี่ทายดีเลยอันนี้อันนี้ทายดีเลยนะฮะ ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ ครองชีวิตความสำเร็จ มาสู่ลาภะเกิดลาภผลจากความสำเร็จ นะฮะ เป็นราชาโชค โดยง่ายดายความสำเร็จเนี่ยปกติทำทำแล้วก็กว่าจะสำเร็จเนี่ยมันต้องออกแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย ออกแรงนิดเดียวก็สำเร็จแล้ว นี่คือราชาโชคและพระศุกร์ยังมาจากราศีตุลพบการเงินการเงินเป็นลาภะ คันลองชีวิต การเงิน ดาวเดียวกันมาสู่ลาภะ อาจได้ลาภได้ผลเป็นเงินเป็นทองครับ นะฮะเพราะว่าการเงินมาเป็นลาภะไงละลาภะคือลาภผลลาภผลเนี่ยอย่าตีเป็นการเงินไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลาภะเนี่ยอย่างเช่นข้างบ้านเอาเสื้อมาให้ตัวนึงเอ้ยฉันซื้อเสื้อมาฝากซื้อเสื้อมาฝากตัวนึงนั่นน่ะลาภะ ข้างบ้านเอาแกงมาให้เพื่อนเอาผลไม้มาให้ลาภะทั้งนั้นครับนะฮะลาภะทั้งนั้นนะครับผม จะทายว่าลาภะคือถูกหวยอย่างเดียวไม่ได้ทุกอย่างที่ได้มาเขาเอามาให้นั่นแหละลาภะช่วงเนี้ย มีอะไรมาอยู่ในลาภะ มีสุภะไงความสำเร็จมีคันลองชีวิตอ่าอย่างน้อยๆก็ได้แกงข้างบ้านกินราคานี้นะฮะช่วงเดือนนี้นะฮะแต่พอมีดาวกระดุมพระมาอยู่ลาภะด้วยเป็นราชาโชคด้วย มีโชคทางการเงิน ขอทายอย่างนี้เลย มีโชคทางการเงิน นะฮะมีโชคทางการเงินทายอย่างนี้แน่ๆเลย แต่ เออได้มาโดยง่ายด้วยเพราะเป็นราชาโชค แต่แต่และ ต้องแต่ครับ พระเสาร์เนี่ยอยู่ในภพที่ห้าเล็งพระศุกร์เข้าไป เสาร์กับศุกร์คู่ศัตรูครับ ถ้าเล็งกันละทายดียาก นะฮะ ต่อให้เป็นสีเนี่ยก็ทายแค่ว่าไม่ทำร้ายนะไม่ใช่ว่าให้ให้อะไรนะฮะแค่เขาไม่ทำร้าย นะฮะเขาคือคู่ศัตรูเล็งกันเนี่ย เหมือนกับศัตรูอะฮะ แค่หยุดสร้างเรื่องอันนั้นก็คือว่าให้คุณแล้ว นะฮะเพราะปกติเขาจะสร้างเรื่องไง นะฮะแล้วทีนี้ ถ้าเป็นสีก็คือหยุดทำร้ายแต่ไม่ได้ให้อะไรนะแค่แค่ไม่ค่อยขัดขวางแค่นั้นนะหรือขัดขวางน้อยลงก็ได้อะนะฮะหรืออย่างเก่งก็คือมากๆก็คือไม่ขัดขวางอ่ะ อ่าศัตรูไม่ขัดขวางแหละคู่นี้เขาเรียกขัดลาภขัดผลกันไง นะฮะลาภผลตรงนี้ก็เลยได้ถ้าเป็นสีใครเป็นสีสักองค์หนึ่งอ่ะช่วยคุ้มครองไว้แต่ถ้าทักษะปกติแต่ถ้าเป็นกาลี กาลีคือความเลวร้ายเลยทีนี้ สิ่งเขาเรียกว่าลาภผลที่ได้จะเป็นเงินเป็นทองได้มาโดยง่ายอ่ะ มีใครมาขัด นะฮะอย่างแย่คืออดเลยนะ อย่างดีก็คือ อาจจะต้องแบ่งก็ได้ อาจจะต้องแบ่งก็ได้ นะฮะ ทีนี้ปุตตะ มะเร็งการเงินอ่าปุตตะคือบริวาร บุตรบริวารลูกน้องก็ได้ นะฮะ ให้คุณประโยชน์ ให้ลาภผลแก่เจ้าชะตาเนี่ยทำไมถึงให้พบเรือนเขาให้แต่ดาวไม่ให้หรอก ต้องทายดาวก็ดาวเรือนก็เรือนไม่เกี่ยวกัน นะฮะอย่าไปผสมกันไม่ได้คนละเรื่องกันนะฮะเรือน สุอาพันปุตตะเนี่ยความยินดีการเสี่ยงโชค นะฮะความยินดีการเสี่ยงโชค ช่วงนี้ถูกหวยรวยโปได้ไหมทายได้อย่างนั้นเลยเพราะอะไรฮะลาภผลเป็นเงินไง นะฮะแต่ระวังนะอ่าในเรือนดีทายดีแล้วนะระวังนะ แทงไปอาจได้แค่ครึ่งเดียวนะหรืออะไรบางอย่างหรือหรือร้ายๆเลยเป็นการลงกาลีเนี่ยร้ายๆเลยเนี่ย แทงถูกไม่ได้เงินน่ะ ระวังนะแทงถูกไม่ได้เงินเลยอ่ะ เกิดขึ้นได้นะฮะพระเสาเล็งเนี่ยขัดลาภขัดผลกันเนี่ย นะฮะนะครับ หรือก็ทำอะไรบางอย่างเนี่ยที่จะก่อลาภได้ลาภได้ผลเนี่ย อาจมีใครมาขัด หรืออาจจะเหลือครึ่งเดียวอ่ะเออ ไปทำอะไรมาจะได้สักร้อยหนึ่งอ่ะเหลือห้าสิบบาทอ่ะดาวเสาร์อยู่เนี่ยได้ไม่เต็มอ่ะทายว่าดาวเสาร์อยู่ยังไงก็ต้องได้ไม่เต็ม หรือบางคนนี่แย่ๆเนี่ย ได้เห็นเห็น อดเลยได้เห็นเห็นนี่อดเลย กล้าทายอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะประมาณอย่างนี้ นะครับ แล้วอังคารเนี่ย อังคารมาจากภพที่แปด นะฮะภพที่แปดเขาภพที่เก้า มรณะครับ มรณะคืออะไรฮะมรณะคือจากไปก็ได้ เรื่องความเสียหายเก่าๆก็ได้นะ มีความเสียหายเก่าๆมาสู่ สุภะ คันลองชีวิตไงฮะการใช้ชีวิตช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเสียหายเก่าๆ เขามาให้แก้ อังคารเป็นราชาโชคด้วยนะตรงนี้ นะฮะมรณะ คือความเสียหายเก่าๆอ่ะ กลับเข้ามาในชีวิตแบบง่ายๆเลยอ่ะเออ ใช้อย่างนั้นก็ได้นะราชาโชคแต่เขาเป็นประไง ประคืออะไรฮะ อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นานเป็นประนะฮะ ความเสียหายเก่าๆเข้ามา เข้ามาง่ายๆแต่มันอยู่ไม่นานเดี๋ยวเขาต้องมีทางไปก็แสดงว่าคุณต้องแก้ไขเขาได้อะนะครับคุณต้องแก้ไขเขาได้ ทีนี้ ใครมาอยู่ที่มรณะต้นเหตุนี้ละเราไล่นี่เรากำลังคุยจากปลายเหตุไปหาต้นเหตุนะต้นเหตุมาจากใครล่ะนะฮะ ราหูมาจากอาริครับ ศัตรู มาสร้างปัญหาเก่าๆให้คุณแก้ไข อริคือปัญหาอุปสรรคก็ได้ ปัญหาอุปสรรค ที่เคยหมักหมมเอาไว้อะ ถึงเวลาแล้วมาแก้ไข ภาระหนี้สิน นะฮะที่เคยที่เคยจบไปแล้วอะ ที่เคยแก้ไขจบไปแล้วอะ ช่วงเนี้ย มาใหม่นะฉันมาใหม่อีกแล้วนะ นะเกาไม่เขาเรียกว่าเกาไม่หายคันนะคราวที่แล้วเกาเอาไว้ไม่หายคันคันเกิดความคันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ ภาระหนี้สิน มาสู่มรณะ อริหมดไป ก็ทายอย่างนั้นได้แต่เราไม่ทายอย่างนั้นฮะเพราะอะไรฮะเพราะมันไม่หมดไปไงเพราะอะไรฮะ ภาระหนี้สินไปเจอมรณะ ภาระหนี้สินต้องเสียหายสิ ถ้าทายดาวเดียวอะทายอย่างนั้นไปเลยครับ ภาระอุปสรรคตกมรณะอุปสรรคจากไป อุปสรรคตายไปภาระหนี้สินตายไปทายอย่างนั้นได้แต่เราทาย ดาวทั้งดวงเนี่ยทายอย่างนั้นไม่ได้นั่นเขาเรียกว่าดาวหนึ่งดวงไปไหนทายอย่างนั้นแต่เนี่ยไม่ใช่ดาวหนึ่งดวงมีตั้งสิบดวงนะฮะยกเว้นดาวจันทร์ไม่ลงเพราะว่าจันทร์เนี่ย สองวันครึ่งเดินรอบจักรอ่าเดินหนึ่งราศีอะฮะเดือนเดียวเดินรอบจักรเลยเราก็เลยไม่เอามาทายเพราะทายวันนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้ว อริปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินไปตกมรณะ มันต้องจากไปใช่ฮะ ปัญหาที่เคยจากไปแล้วไง แต่วันนี้เดี๋ยวนี้เขาคืออังคารฮะ มาสุภะไงฮะ กลับมาใหม่ปัญหาเก่าๆที่เคยหายไปแล้ว เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งมาหาเจ้าชะตาเพื่อให้เจ้าชะตาแก้ไข นะฮะพิจิกมาจากอ่าเดี๋ยวอังคารมาจากพิจิกด้วยพิจิกคือสหัชชะ นะฮะสหัชชะ เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องสังคมการติดต่อระยะใกล้ๆนะฮะ สหัชชะมาสู่สุภะ นะฮะสหัชชะมาสู่สุภะ คือยังไง คืออาจจะมีเขาเรียกว่า มีเพื่อนมีฝูง เข้ามาร่วมในการแก้ไขครั้งนี้ด้วยก็ได้ นะฮะ ก็แสดงว่าปัญหาเนี่ย อาจจะไม่สร้างคนเดียวก็ได้นะ คุณ อาจจะร่วมกับใครสักคนหนึ่งอ่ะสร้างปัญหานี้ไว้หรือเคยแก้ปัญหาครั้งนี้ไว้อ่ะ แล้วเกาไม่หายคันเนี่ยมันกลับมาใหม่เนี่ยครั้งนี้ สุอา สหัชชะเข้ามาที่สุภะด้วย อาจมีญาติมาช่วยแก้ไขอาจมีเพื่อน มาช่วยแก้ไข ปัญหาครั้งนี้มรณะเป็นประ ก็แสดงว่าครั้งนี้ ถึงจะเกิดปัญหาเก่าๆเนี่ยปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นโดยง่ายเนี่ย แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะมันเป็นปะไงถ้าเป็นเกษตรนี่ท่านโอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะทีนี้เหนื่อยเลยไม่ใช่เหนื่อยเดือนเดียวด้วยเหนื่อยเหนื่อยนานหน่อยเหนื่อยนานหน่อยเพราะว่าเป็นเกษตรนะฮะทีนี้เขาเป็นประ ประคืออยู่ด้วยไม่ได้อยู่แล้วประคือไม่มั่นคงอยู่แล้วมันต้องหมดไป นะฮะอาจมีเพื่อน มีใครสักคนหนึ่ง มาช่วยแก้ปัญหาเก่าๆที่มันปะทุขึ้นมาใหม่เนี่ย ครั้งนี้ ช่วยกันแก้จนหมดสิ้นไปนะฮะและอังคารถึงอาทิตย์ด้วย นะฮะ มรณะ มาถึงวินาศด้วย นะฮะมรณะมาถึงวินาศ ปัญหาครั้งนี้อาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลได้นะ ปัญหาเนี่ย มาจากต่างถิ่นแดนไกลได้ หรือ ปัญหา วินาศสันตโลไปแล้วสุดท้ายมันเป็นประไง มันก็เลยวินาศไปได้ทายอย่างนั้นปัญหานี้เกิดขึ้นแน่ๆแต่แก้ได้และมีคนมาช่วยแก้ด้วย ทายอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มาดูพฤหัสหน่อยราศีมีนเป็นใครอ่ะทายแล้วนี่ที่มะเร็งนะฮะครบแล้วนะรู้สึกครบแล้วพฤหัสก็มะเร็งเมื่อกี้คุยกันแล้วนะฮะก็เป็นเรื่องของพันธุมะเร็งนะฮะถ้าดีก็ดีไปถ้าร้ายเนี่ยมีทวงอ่ะ <laughs> ถ้าร้ายมีทวงนะฮะ ตรงนี้ที่แก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากพันธุนี่ก็ได้นะ พันธุคือเคยค้างเอาไว้ใช่ป่ะแล้วมาแก้ไขจบไปแล้วจ่ายไปแล้ว และอาจจะมีการค้างใหม่ๆเกิดขึ้นจนถึงวันนี้ เออจะเข้าเก้าสิบวันแล้วนะ คุณก็ มีใครมาช่วยแก้ไขอาจจะไปยืมตังใครมาแก้ไขก็ได้ นะฮะเพราะอะไรฮะนี่ไง การเงิน เป็นราชาโชค อาจจะหยิบยืมโดยง่าย อาจจะหาเงินหาทองโดยง่ายแม้กระทั่งลาภผลในที่เนี้ย ที่เป็นราชาโชคเนี่ย ได้มาโดยง่ายเนี่ยแต่มีเสามะเร็งแค่นั้นเองฮะเสามะเร็งเงินน่ะ ช่วงนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้นะ คุณอาจจะแก้ไขเนี่ยเนี่ยพันธุมาให้ทวงเนี่ยคุณก็แก้ไขได้นะฮะอาจจะเป็นการหยิบยืมเงินมานะฮะหยิบยืมเงินมา แต่ บางครั้งเนี่ยพระเสาร์เนี่ย นะฮะพระเสาร์ก็คือ ถ้าเรือนเนี่ยดีนะการเงินใหม่ๆจะเข้ามาในมือเพื่อแก้ไขปัญหา นะครับผม แต่อาจจะมีคนขัดขวางการเงินชิ้นนี้ก็ได้พระเสาร์เนี่ยตีความได้ได้เยอะนะฮะพันปุตตะเนี่ยฮะ ปุตตะ ปุตตะอาจจะเสี่ยงอย่างที่บอกทีแรกอ่ะเสี่ยงโชคแล้วไม่ได้ตังค์ทายกล้าทายอย่างนั้นเลยนะ เสาเล็งศุกร์เนี่ยขัดลาภขัดผลนะฮะแทงถูกเจ้ามือไม่จ่าย <laughs> แทงถูกเจ้ามือจ่ายครึ่งเดียว มีเกณฑ์ตรงนี้มากๆด้วยนะเสาเล็งศุกร์เนี่ย ไม่เหมือนกับอ่าพุธเล็งพฤหัสนะสุภเคราะห์เขาเล็งกันเนี่ยเขาซอฟอยู่แล้วเขาสบายใจต่อให้เป็นกาลีก็ยังไม่หนักหนาสาหัสนะฮะอันนี้ไม่ต้องกาลีเลยอ่ะเสาเนี่ยฮะเสาเล็งศุกร์เนี่ยฮะ ดาวล้วนๆไม่เอาทักษะมาจับยังได้เลย นะฮะเพราะเสาเล็งศุกร์นี่มันขัดลาภขัดผลกันชัดเจน นะฮะขัดลาภขัดผลในเรื่องของเงินเงินทองทองเลยอ่ะใช้คำนี้เลยเพราะศุกร์เป็นเงินเนี่ยศุกร์เป็นลาภผลเนี่ย นะฮะ ศุกร์เป็นลาภผลเป็นเงินเป็นทองเนี่ยฮะนะฮะและศุกร์ว่าเป็นสุภะด้วยนะฮะ นะฮะศุกร์เป็นสุภะนะฮะ สุภะเป็นอะไรฮะสุภะคือคันลองชีวิตนะฮะชีวิตช่วงนี้ได้ลาภได้ผลแน่ๆ นะฮะการเงินเนี่ยเป็นลาภเป็นผลแน่ๆเลยนะฮะแต่มีคนมาขัดมาขัดลาภขัดผล แค่นั้นเองให้ระวังตรงนี้นะครับผมนะฮะ ต้องดูด้วยนะครับบางคนเนี่ย คำทำนายเนี้ยมันเป๊ะเลยเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าดาวเดิมที่เขาเกิดมาในวัชตาเกิดของเขาอ่ะ ไม่มีอะไรมาส่งเสริมดาวเสาร์ให้แย่ไปกว่านี้ ไม่มีอะไรมาขัดขวางดาวศุกร์ให้แย่ไปกว่านี้ นะฮะบางคนเนี่ย มีเสาถึงศุกร์รอคือเสาเนี่ยส่งกำลังมาแถวนี้อยู่แล้ว เสาจรก็ส่งมาเขาเรียกว่าทั้งเดินทั้งจรฉันอยู่ตรงนี้พอศุกร์มาตูม โดนลุม ลำบากอะ เงินทองที่จะได้ลาภผลเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเนี่ย อาจผิดหวังเรื่องเงินทองนะทายว่าผิดหวังเรื่องเงินทองเลยนะถ้าตรงนั้นน่ะนะฮะ สอง ทักษะ ทักษะวันนี้ นะฮะ ต้องมีกาลีอยู่แล้วในนี้หนึ่งองค์แล้วก็ต้องมีสีอยู่ด้วยถ้าศุกร์เป็นสีก็ช่วยได้ถ้าศุกร์เป็นกาลี นะฮะ อันนี้หนักหน่อยนะครับแล้วยิ่ง ถ้าเสา เสาเป็นกาลีเล็งหรือ พระศุกร์เป็นกาลีอยู่ด้วยเนี่ย มีพระเสาเล็งเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย อันนี้เรียกว่าหนักกว่าเก่าอีก นะฮะมันจะหนักกว่าเก่าอีกนะครับผม ช่วงนี้ถามว่าเดือนนี้ มีปัญหาให้แก้ครับสรุปว่ามีปัญหาให้แก้แต่แก้ปัญหาได้ นะฮะปัญหาอยู่กับเราไม่นาน แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือ เงินที่จะได้ มีการขัดลาภขัดผลเกิดขึ้น นะฮะ ยกเว้นมีสี ดาวจรมีสี ส่งกระแสมาถึง เนี่ยเป็นสีส่งกระแส อันนี้ก็คือเบรกคนร้ายก็เบรกความคิดร้ายๆก็เบรกทำให้เงินทองก็ได้ตามเป้าหมาย นะฮะนะครับผมหรือ กาลีเดิมส่งกระแสมารอตรงนี้ไว้อยู่แล้วเนี่ยสุกเข้ามาเจอกาลีเดิมส่องเข้าไปนะฮะเจอเสาเดิมเสาจรด้วยกันเล็งเข้าไปอีก นะฮะและถ้าร้ายหนักก็มีเสาเดิมเล็งเข้ามา <laughs> อันนี้หรือว่ากลุ่มด้วยอ่ะ อันนี้ เงินเนี้ย ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ถ้าเป็นขนาดนั้นน่ะนะฮะแต่นี่ แค่เขาเรียกว่า ทายจรหนึ่งเดือนนะฮะเพราะเดี๋ยววันที่สามตุลา พระศุกร์การเงินคุณเนี่ยจะเข้ามาที่ราศีสิงห์แล้วนะฮะจะหนีพระเสาร์ แต่ก็หนีเสือป่าจระเข้ฮะ เพราะการเงินก็มาตกวินาศอีก เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยทายกันนะฮะก็จะถามว่าช่วงนี้ กันการเงินดีไหมดูเหมือนดีนะแต่ไม่ดีหรอกบอกให้ ไม่ดีหรอก เพราะว่าโดนพระเสาร์เล็ง ยังไงต้องทาย ทายร้ายว่ามากกว่าทายร้ายมากกว่าดีฮะพระเสาร์เล็งอะฮะ นะฮะต่อให้วันที่สามตุลาเนี่ยย้ายมาที่สิงห์แล้วเนี่ย ก็ยังตกวินาศ นะฮะก็ต้องมาดูว่าเดิมมีอะไรดีๆอยู่ที่วินาศคอยช่วยไหมถ้าดี ก็แสดงว่าจะมีคนช่วยเหลือการเงินอยู่ด้านหลัง ถ้าดีนะจะมีคนช่วยเหลือการเงินอยู่ด้านหลัง แต่ถ้าไม่ดีก็ทายวินาศไปเลยฮะเสียหายการเงินวินาศมีความเสียหายด้านการเงินทายไปได้เลย ประมาณอย่างนี้ครับนะฮะ นะฮะ ราศีกันก็ประมาณนี้ในเดือนกันยายนถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม